สวัสดีครับ จะมารีวิว msx ให้ดูนะครับ สำหรับคันนี้ออกมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับ สภาพก็ ยังโอเคอยู่ นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อนะครับ ก็ตัวนี้ยังเดิมๆครับ ไม่แต่งครับ ขับเดิมๆ นี่ครับ ล้อก็จะเป็นแบบ tubeless นะครับ ไม่มียางใน ไฟก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ หลอดฮาโลเจน จะสว่างมาก อ่า เดี๋ยว มาดูตรง หน้าปัดนะครับ จะเป็น ไม้ดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่จะเพิ่มมาก็คือบอก เวลานะครับ แล้วก็วัดรอบ เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม ถังน้ำมันจุได้ ห้าจุดห้า ลิตร ก็ถือว่า เยอะพอสมควร ก็ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี อันนี้ไม่ใช่ไฟค้างนะครับ ก็คือ จะสว่างกว่าปกติ ดู จะมองเห็นตั้งแต่ไกลเลยครับ รู้เลยว่าเป็น msx นี่ครับผม สภาพก็เดิมๆครับ เพิ่งเช็ดเสร็จไปเมื่อกี้ครับ เช็ดไปสองชั่วโมง ขับตากฝนมา ก็เรามาดู ไฟหน้านะครับ ชาวบ้านเขานอนกันยังวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ง่ายมากครับตัวนี้ ไม่ต้องเบิ้ลนะครับ ไฟหน้าจะสว่างมากครับ ปิดละ เดี๋ยวชอบข้างบ้านเขาด่า โอเคครับผม ถ้าอยากจะให้รีวิวตรงไหนเพิ่มก็ ติดต่อได้ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูเพิ่มเติม ขอบคุณมากครับผม